คุยฟุ้งเรื่องเกม วันนี้เราจะพาย้อนกลับไปปี 1987 ยุคที่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นสีขาว ทรงผมรีเจน และศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย คือสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าชีวิต นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานเลือดเดือด ที่จะเปลี่ยนวงการเกมแอคชั่นไปตลอดกาล ก่อนที่จะมี Double Dragon ก่อนจะมี Final Fight ค่ายเกม Technos Japan ได้ให้กำเนิดบิดาแห่งเกมแนวเดินลุยตบ ในชื่อ Nekketsu Koha Kunio kun แปลเป็นไทยแบบได้ใจความว่า คุนิโอะยอดนักเลงเลือดเดือด เรื่องราวเริ่มต้นง่ายๆ แต่เจ็บปวด เมื่อฮิโรชิ เพื่อนสนิทของคุนิโอะถูกรุมทำร้ายจนหยอดน้ำข้าว คนจริงอย่างคุนิโอะมีหรือจะยอม เขาจึงต้องบุกเดี่ยวไปถล่มแก๊งคู่ปรับถึงถิ่น เพื่อทวงคืนความยุติธรรม ฮ่าเพราะเรื่องแค่นี้แหละครับ ที่ทำให้เด็กผู้ชายยุคนั้นเลือดสูบฉีด ระบบการเล่นในภาคนี้แตกต่างจากภาค Downtown ที่เราคุ้นเคย มันไม่มีการซื้อของ ไม่มีท่าไม้ตายแฟนตาซี มีแต่หมัด เท้า เข่า ศอก และการล็อกคอแล้วต่อยหน้า มันคือการจำลองการวิวาทข้างถนนที่สมจริงที่สุดในยุคนั้น คุณจะถูกศัตรูล้อมกรอบ ถูกล็อกแขน และต้องดิ้นรนเอาตัวรอดด้วยฝีมือล้วนๆ สิ่งที่ทำให้เกมนี้เป็นอมตะ คือเหล่าคู่ปรับที่เปลี่ยนไปด้วยคาแรคเตอร์ เราต้องเจอกับริกิ จากโรงเรียนฮานาโซโนะผู้ที่จะกลายมาเป็นเพื่อนรักและคู่กับตลอดกาลในภาคต่อๆมา ต่อด้วยแก๊งซิ่งมอเตอร์ไซค์โบโซโซกุ และที่ลืมไม่ลงคือมิซึสึนักเรียนหญิงร่างยักษ์ ที่ตบทีเดียวเรากระเด็นไปครึ่งจอ ผู้เป็นฝันร้ายของเด็กทุกคน และความโหดร้ายของเกมนี้คือด่านสุดท้าย เมื่อเราต้องบุกรังของแก๊งยากูซ่า เพราะหัวหน้าแก๊งอย่างซาบุ ไม่ได้ใช้หมัด แต่มันพกปืนมายิงสามนัดดับ ไม่มีการออมมือ นี่คือบทเรียนความยากที่ Technos Japan มอบให้ Nekketsu Koha Kunio kun อาจดูตกยุคถ้าเทียบกับเกมสมัยนี้ แต่จิตวิญญาณของมันคือรากฐานที่ส่งต่อให้เกมนักเลงรุ่นหลังๆทั้งหมด นี่คือเกมที่สอนให้เรารู้ว่า ลูกผู้ชายไม่ได้วัดกันที่ใครหมัดหนักกว่ากัน แต่วัดกันที่ใครรักเพื่อนมากกว่ากัน ขอบคุณที่รับฟังฝากกดติดตามไว้เรามาฟุ้งเรื่องเกมเก่ากันอีกนะครับ